เรามาถึงแล้ว
บริษัทบ้านกุดมะฮงดงสว่าง
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บริษัทบ้านกุดมะฮงดงสว่าง นี่คือรองประธานรองประธานบริษัทของเรา
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานสมกับเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลก
ทุกคนเริ่มทำงานได้ตั้งแต่วันนี้
หิวแล้วไปหาอะไรกินกัน ไปเอ้พวกนายไปด้วยกันไหม ไป ไป ใครวะน่ะ
คนกวาดขยะเหรอ ทำไมน่าเกลียดจัง
อี
น่าสงสารจังเลย
แกล้งมันดีกว่า
Tomorrow.
เอดีไปกินข้าวกับฉันนะ
ไม่
ไปเถอะนะ
ไม่
ไปเถอะนะ
ไม่
ไป
ไม่
ถ้าเขาไม่อยากไปนายก็ไม่ควรบังคับเขา นายเป็นใครมาสั่งฉัน
เขาไม่อยากไปนายก็ไม่ควรที่จะมาบังคับเขานะ
เรื่องของฉัน ไปเก็บขยะนี่มันมายุ่งเรื่องของผม
ขยะไหน
นายน้อย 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 นายน้อย
พวกนายรู้ไหมว่านี่คือนายน้อยของบริษัทเรา
นายน้อยเหรอ
นายน้อยเหรอขอโทษครับนายน้อย
ขอโทษครับนายรู้แล้วสินะว่าฉันเป็นใคร ฉันขอไล่พวกนายออก
อย่าไล่พวกผมออกเลยนะอย่าไล่พวกผมออกเลยนะ
พวกนายจำไว้ พวกนายอย่าไปดูถูกอาชีพอื่นๆ ไม่มีคนกวาดขยะ ถนนก็จะรก ถ้าไม่มีตำรวจโจรก็จะเยอะ ถ้าไม่มีหมอคนป่วยก็จะเยอะ ถ้าไม่มีครู ก็ไม่มีใครสอนเด็ก
พวกเราจะปรับปรุงตัวครับ
นายน้อยที่จังเลย
ฉันจะให้โอกาสพวกนายไม่ไล่พวกนายออก
ขอบคุณครับนายน้อย
นายนะครับผมเรียกรถได้แล้วคุณท่านรออยู่
อย่าลืมปรับปรุงตัวนะ
พวกเราไม่ต้องมาดูถูกคนอื่นอีกแล้ว